สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ดอกเตอรโรจน์และคุณครูทุกท่าน ผมชื่อเกือยจันทงอนเป็นคนลาว อยู่หลวงพระบาง สปป.ลาว รหัสพระอริยะ หกสิบหก ขีดศูนย์สาม ขีดหนึ่งศูนย์เก้า อยู่ห้องหนึ่งเก้าแปด ผมบรรลุเป็นพระโสดาบันในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การปฏิบัติเพื่อยกระดับจิต ผมก็ปฏิบัติตามเดิมตอนที่เข้าเป็นพระโสดาบันทุกอย่างคือ จับภาพพระถวายบุญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์หลวงพ่อ แผ่และอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นปกติ แต่ว่ามีความเข้มข้นกว่า และอันสุดท้ายก็คือยกระดับจิตขึ้นพระนิพพานบ่อย การยกระดับจิตขึ้นพระนิพพานนี้เป็นจุดสำคัญที่เป็นไฮไลท์ เพราะท่านอาจารย์ดอกเตอรโรจน์แนะนำในวันพุธวันที่ สิบสอง มีนาคม ผมก็ทำตามโดยใช้เวลาแค่สองวันเท่านั้น ผมก็เข้าถึงพระสกิทาคามีมรรคในวันศุกร์วันที่ สิบสี่ มีนาคม การปฏิบัติก็มีประมาณนี้ครับ ผมขอขอบพระคุณกับคุณครูแก้ว ท่านอาจารย์ดอกเตอรโรจน์ คุณครูพูนทรัพย์ และคุณครูทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ